เอาละครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox ใน map ของ Anime Rangers X นะครับ ก็แบบนี้เนี่ยผมไม่ได้แวะมาเล่นนานมากแล้วนะ คือล่าสุดที่ผมเล่นเนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์ของ อาร์ ซี Exchange ตรงนี้เนาะ เนี่ยไอตัวเนี้ยผมเล่นล่าสุดคืออันนี้เลย แล้วก็ปัจจุบันนะครับมันเปลี่ยนล็อบบี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ดูดิทุกคน ล็อบบี้คือแบบเปลี่ยนไปหมดเลยนะ แล้วก็อีเวนต์ล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นอีเวนต์ของซัมเมอร์นะครับ ผมก็เลยทำการไปเล่น AFK มานะ ก็เออได้ตัวนี้มาละเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเรียกได้ว่าปั้นตัวนี้แล้วกันนะทุกคน เออจะเรียกปั้นหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวจะลองปั้นตัวใหม่ดูแล้วกันเนาะ <laughs> รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวอ่า support นะทุกคนเนี่ยนะ support นะ คืออีเวนต์ล่าสุดที่ผมไปเล่นมาเนี่ยผมไปแลก reroll มาซะเยอะเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมพาดูแล้วกันเนาะ มันดูตรงไหนว่าสุ่ม reroll ทุกคน อ่ะอัปเกรดอยู่นี่ โอ้โหหาตั้งนาน คือมันเปลี่ยนไปเยอะนะทุกคน ผมก็เลยแบบหลงๆแบบนิดนึงนะ มาดูที่อ่า trade reroll ตรงนี้เลยอู้ผมมี reroll อยู่แปดร้อยอันทุกคน <laughs> มีเยอะนะ แล้วก็ยังยังไม่ได้แลกอีกก็มีนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยคือหลักๆแล้วเนี่ยผมจะมาปั้นอยู่อ่ากี่ตัวอ่ามีตัวนี้ มีตัวของคิมสันนะทุกคน แล้วก็จะมีตัวนี้ มันชื่อว่าอะไรนะลูล่าบายเหรอทุกคน <laughs> เอออ่านงี้เปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาปั้นสองตัวนี้แล้วกันเนาะ ก็ไอตัวนี้เนี่ยเป็นตัว support นะทุกคน ผมจะไม่ปั้นเยอะนะ ตัวหลักๆเนี่ยผมจะปั้นเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ เป็นตัวเก่าแล้วทุกคน เป็น buff duplicate นะทุกคนตัวนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้แล้วกัน คือแบบว่าไม่ได้เล่นนานทุกคน ตัวมันก็เลยตามอัปเดตไม่ทันนะ แต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะ เนี่ยทีมนี้ยังเล่นได้อยู่ ไอ้นี่ตก meta ไปแล้วเรียบร้อยบันนี่ <laughs> ตกไปแล้ว แต่ผมก็ยังเล่นอยู่ไงทุกคน โอเค เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะทุกคน เป็น duplicate นะ อันนี้ก็ไม่เอาละ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลยแล้วกันเฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยเหรอทุกคน auto roll นะ ต้องใช้ Robux ในการซื้อใช่ไหมเนี่ยเท่าไหร่อ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ผมจะไม่ซื้อแล้วกันนะทุกคน ผม roll ด้วยมือตัวเองนี่แหละ
อยากให้ ไอ ดี เทพ แต่ไม่มีเวลาเล่นเอง นี่เลยร้าน ToBu Shop บริการ boost ไอ ดี และเติมเกมราคาถูก ให้บริการเกม Roblox มากกว่า สิบ map ไม่ว่าจะเป็นการ AFK การแบก quest หรือปั้น ไอ ดี ให้เทพโดยไม่ต้องเล่นเอง แล้วยังมีการันตีผลงานคุณภาพที่สำเร็จแล้วมากกว่า สองพันห้าร้อย คิวสำหรับใครที่ใช้บริการแล้วทางร้านยังมีระบบสะสมแต้มที่สามารถแลกส่วนลดหรือสิทธิพิเศษต่างๆ ได้อีกมากมาย ใครที่สนใจใช้บริการใช้โค้ด JojaCola สองศูนย์หนึ่ง จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ กดที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย
สำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป ยู จี Phone บริการให้เช่าจอมือถือ ซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ
อย่างที่บอกไปครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะอาจจะสุ่มให้หมดเลยนะทุกคน แปดร้ ร้อยห้าสิบ reroll นี้เนี่ย ถือว่าเยอะใช้ได้นะ ฟาร์มมาประมาณ สาม วันทุกคน แล้วก็เอาเหรียญ summer เนี่ย ไปแลกนะทุกคน ไปแลกไป reroll นะ มันก็ถือว่า easy เลย <laughs> ได้ reroll มาแบบ easy easy นะทุกคน มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ buff ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ มันมันกี่เปอร์เซ็นต์นะเกมนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ผมจะได้ buff นี้หรือเปล่านะสำหรับในวันนี้นะ คือผมเล่นมาก็ถือว่านานอยู่ทุกคน ในช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆเนี่ยผมก็เล่นเยอะใช้ได้นะ แต่ก็ยังไม่มีตัว buff ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทีมผมเนี่ย มีแต่ buff อะไรก็ไม่รู้ง่อยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน เฮ้ย โอ้โห buff ปีกมาวะ คือ buff ปีกเนี่ยมันก็พอได้นะทุกคน แต่ว่าผมจะไม่เอาละกัน <laughs> ขออนุญาตรีทิ้งนะครับ อืม buff ลุงมาละหนึ่งอัน เฮ้ย buff ปีกเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมขอดูก่อนนะ โอ้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเกลือสุดใน buff ลุงเลยนะ โอเค ตอนนี้หมดไป ตอนนี้เหลืออยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ reroll นะทุกคน ผมจะเปลี่ยนตัวนะ เป็นตัว อ่า ตัวใหม่นะทุกคน ตัว secret ตัวใหม่นะ อันนี้คือยังไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะ ก็เอามาสุ่มก่อน โอ้โห buff ปีกมาทุกคน บวกระยะแล้วก็บวก เอช พี นะ คือตัวนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัว buff ที่ดีนะทุกคน เอา buff ปีกดีหรือเปล่าวะ <laughs> เอา buff ปีกดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งผมมีสองตัวนะ เอาตัวนี้ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอสุ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะทุกคน เลยสักยี่สิบ reroll เนาะ โอเค สรุปเลยไปสามสิบ reroll ไม่เป็นไร กลับมาที่ตัวเดิมครับผม ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันตัว meta มันมีตัวไหนบ้างวะทุกคน ผมก็ยังไม่ได้ไปดูเลยนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูแล้วกันเนาะ คือตอนนี้เนี่ยผมอยากปั้นตัวที่ผมมีก่อนไงทุกคน ก็คือตัวเนี้ยคิดว่ามันยังน่าจะติด meta อยู่นะตัวเนี้ย แล้วก็ตัวใหม่เนาะ น่าจะติด meta อยู่แล้วตัวใหม่ เออ ก็เลยแบบว่าจะปั้นสองตัวนี้ก่อนนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราควรจะเก็บ reroll ไว้นะทุกคน เก็บ reroll ไว้เพื่อที่จะเอาปั้นตัวที่มัน meta จริงๆไง เออ ไม่เป็นไรครับผม reroll เนี่ยมันฟาร์มง่ายอยู่แล้วทุกคน เกมนี้เนี่ยแป๊บเดียวก็ได้มาเกือบเกือบพันแล้วนะทุกคน อันนี้ผมก็ประมาณสามวันนะ สามวันได้มาเกือบพัน reroll เลย โอ้โห buff ปีกมาอีกแกอะไรวะ คือมันไม่ได้เก่งอะทุกคน buff ปีกอะ เออ ไม่ไหว อ่า ตอนนี้เหลือหกร้อย reroll แล้วทุกคน เดี๋ยวผมขอย้ายเซิร์ฟหนีก่อนละกันเนาะ มาต่อครับทุกคน เดี๋ยวสุ่มตัวเดิมก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวจะสุ่มประมาณหนึ่งร้อย reroll เนาะทุกคน ก็ไปเลย ยาวๆนะ <laughs> ตอนนี้เหลือหกร้อยแล้วอะคือแบบมันก็ไวนะทุกคน หมดไปสองร้อยแล้วอะได้ buff ปีกมาสามอันเนาะ โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคน หนึ่งร้อย reroll นะ ไม่มี buff ลุงออกมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเปลี่ยนก่อน เอานี้แทน เอาสักห้าสิบเนาะตัวนี้ โอเค เกินมานิดนึงนะ ก็ยังไม่ได้ buff ลุงนะ เฮ้ย เซิร์ฟนี้มันไม่ไหวแล้ววะทุกคน ผมไม่น่าย้ายออกจากเซิร์ฟเดิมเลยนะ เซิร์ฟนี้นี่คือแบบว่าเกลือมากเลยทุกคน ไม่มีลุงออกเลยนะ สุ่มไปจะสองร้อยอันละ เหลืออยู่สี่ร้อยอันครับผม buff ลุงไม่ออกเลยนะ ทำไงดีวะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสุ่มอีกสักร้อยนึงแล้วกันทุกคน ร้อยนึงนะ แล้วก็ค่อยย้ายเซิร์ฟเนาะ ถ้ามันไม่มี buff ลุงเลยเนี่ยก็ไม่ไหวนะทุกคน เซิร์ฟนี้เนี่ย เอ้ย buff อะไรอ่ะ โอ้โห ลด cost ทุกคน ลดตังค์นะ ดูดิ เหลืออยู่สามร้อยห้าสิบสาม ลดตังค์แล้วก็บวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือแบบ อันนี้มันก็ใช้ได้อยู่นะ ขอย้ายมาที่ตัวนี้นะ เดี๋ยวสุ่มประมาณ อ่า สักสามสิบห้าอันเนาะ ให้มันเหลือสามร้อยห้าสิบ อุ้ย โอ้โห อันนี้ก็ลด cost เหมือนกันทุกคน buff เดียวกันเลยนะ เฮ้ย เซิร์ฟนี้มัน มันก็ออกดีอยู่นะทุกคน อืม ถ้าไม่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมปั้นไอ้ตัวนี้ก็ได้นะอีกตัวหนึ่ง ดีไหมเนี่ย แต่ว่าตัวนี้แล้วก็ปั้นเยอะอยู่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลอง อ่า สุ่มให้ตัวนี้ด้วยละกันเนาะทุกคน ถ้าเกิดว่า buff มันดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะปั้นตัวนี้แทนไง ไป ลองไปครับผม สักหนึ่งร้อยอันนะ โอ้โห buff ปีกมา ไม่เอาไม่เอาทุกคนไม่เอา buff กากสุดนะ ไม่มานะทุกคน ได้ buff ปีกมาอันนึงเมื่อกี้ เหลืออีกสองร้อย reroll นะ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ตัวนี้แล้วกันเนาะ เปลี่ยนเป็น buff อื่นแทน อืม โอเค สักประมาณห้าสิบอัน โอเค ห้าสิบอันไม่ออกนะ แล้วก็เดี๋ยวมาตรงนี้ต่อ ห้าสิบอัน โอ้โห ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม โอ้โห มาแล้ว ก็จะมานะ <laughs> คือแบบว่าผมผมตกใจน้อยนิดนึงนะทุกคน คือผมไม่รู้ว่า buff นี้มันเป็น buff ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ จำรูปไม่ได้เมื่อกี้ เฮ้ย มาแล้วครับผม บวก damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกเลือดอีกสามร้อยนะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย บวกระยะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห เอาเรื่องจัดทุกคนก็จะออกนะ ในสุดผมก็มี buff ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เล่นแล้วนะ ไอดีนี้ ตัวนี้ก็คือแบบ ตกกระป๋องไปเลยนะ เรียบร้อย ไหนเดี๋ยวผมจะไปปั้นไอตัว stat reroll มันอยู่ตรงไหนวะทุกคน อยู่ในนี้ปะ โอ้ยผมมี หนึ่งพัน อันเลยเหรอวะ ทำไมเยอะจังอะ <laughs> มีโคตรเยอะ อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเค เดี๋ยว reroll ไปก่อนทุกคน หา buff เอ่อ เป็น เฮ้ย มันมีอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรวะทุกคน auto reroll อ่า แล้วมัน config อ๋อนี่ไง โอ้ มีตรงนี้ให้นะ <coughs> เอาเป็น buff อย่างนี้แทนไหมทุกคนสี่อันนี้พอ แล้วก็อ่า roll หมดเลย อ่ะฮะ แล้วก็กดเป็น auto roll คือมันจะสุ่มไปเรื่อยๆเหรอทุกคน
Twenty minutes later.
เออ มาสักที โอ้โห หมดไปเยอะมากทุกคน เกือบเกือบห้าร้อยชิ้นนะ ก็ประมาณห้าร้อยชิ้นก็ได้ แต่ว่าได้อันนี้มาถือว่าคุ้มทุกคน ตัวนี้เนี่ยมันมัน cooldown นานอยู่แล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันวางได้แค่ตัวเดียวนะทุกคน ผมจะเล่นเป็นอะไรดีวะ เป็นบวก cost สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ่อลด cooldown หรือว่าจะลบ cost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดีวะ ผมว่าเล่นลบ cost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหม แล้วก็แบบบวก cooldown มาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เป็นเล่นเป็น Hyper Evolution ก็ได้นะ โอเค เอาเป็นอันนี้ละกัน อ่า ได้มาละเรียบร้อย แวะมาสุ่มนิ้วก่อน เจอนิ้วนะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วปั้นตัวนี้ให้มันสุดเลยละกันนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเก่าเลยแต่มันก็เก่งนะทุกคน เพราะว่ามันมี buff ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไงล่ะ มีลด cooldown แล้วก็ อ่า เอาเป็นตีแรงไหมลด cooldown กับตีแรง เออ เดี๋ยวดูก่อนนะ มันจะมาให้หรือเปล่า เหลืออยู่สิบสี่อ่ะทุกคน ผมต้องรีบตัดสินใจแล้วว่าผมจะเอาอะไรนะ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวผมเอาเป็น damage ก่อนไหม เออ เดี๋ยวหา damage ก่อน เมื่อกี้เจอ damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แต่ว่าไม่ได้เอามานะ อุ damage หกเปอร์เซ็นต์ น้อยเกินไปนะครับ ผมว่าหมดก่อนแน่เลยเหลือสามอัน อ่า บวกระยะแล้วก็ลบ cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เอา เอาอันนี้ก่อนก็ได้ เอานี้ก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวรอนิ้วเยอะๆกว่านี้เดี๋ยวผมมาสุ่มเพิ่มเนาะ อยากได้เป็นบวก damage แล้วก็ลด cooldown อะไรเงี้ย ส่วนต่อมาคือจะเป็นส่วนของ limit break นะ ก็เดี๋ยวผมจะยัดไปเลยแล้วกัน ได้เลเวลเก้าสิบห้านะครับทุกคน คือผมขาดอีกแค่สองตัว <laughs> มันไม่มีไง ต้องไปหาก่อน ปึ๊บ อ่า ก็เป็นเลเวลหนึ่งร้อยละ มัน limit ได้ปะ อ๋อไม่ได้แล้วได้แค่หนึ่งร้อยนะ โอ้โหลด cooldown แปดเปอร์เซ็นต์ กับบวก damage เก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน เอาก่อนไหม เอา เอาก่อนก็ได้นะ เอาก่อนก็ได้ โอเค มันถือว่าเป็นตรงตามที่เราต้องการนะ อันนี้ใส่อะไรดีวะทุกคน ผมก็จัดเซต อันนี้ไม่ค่อยเป็นด้วยดิ อันนี้มีสูตรอันคืออะไรอะ แล้วก็อันนี้ใส่เป็น ฟลามิงโก้แล้วกันเนาะทุกคน ใส่ไปเลย มีเยอะนะ ไม่ใช่อะไร โอ้ อันนี้รองเท้า อ่า อันนี้ลด cost สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนี้ล่ะ อันนี้ อันนี้ลด cost สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคน เอานี้ละกัน <laughs> มีตัวเลือกแค่สองอันนะ อันนี้ไม่มี อ๋อ นี่ไง วิญญาณผมเจอแล้ว แล้วมัน craft ไงวะ อันนี้เป็น arm นะทุกคน อันนี้ลบ cost สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ attack cooldown ลบสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก damage ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ ใส่เป็นอันนี้แล้วกันเนาะทุกคน ไทเดนนะ ผมแบบ ผมลืมจริงๆทุกคน ทำไมเราไม่ อีโว เอ้ย ทำไมเราไม่ปั้น stat แล้วค่อย อีโว วะ โอ้โห เสียเลยอย่างนี้ ผมต้องปั้นใหม่เนี่ย <laughs> ผมต้องปั้นใหม่เลยเนี่ยทุกคน โอ้โห เสียเลยนะ ผมดันไปกด อีโว ก่อนที่จะมาปั้น stat มันต้องปั้น stat ก่อนแล้วค่อย อีโว นะ แล้วผมจัดเต็มไปแล้วเรียบร้อย ปลด limit ไปเรียบร้อย โห เสียเลย อ่า ทำไมผมถึงทำอย่างนั้นเนี่ย ผมลืมทุกคน ลืมจริงๆ โอ้โห แล้วเป็นอย่างดีทุกคนดูดิ ดูมันทำดิ โอ้โห ดีจัดเลยอะ ทำไมตัวนี้ผมมันไม่ได้ไปอย่างไงน้องวะทุกคนดูดิ เป็นแค่แบบ triple S ทั้งนั้นเลยอะดูดิ มันมี O แค่อันเดียวเองอะ ส่วนอันนี้เป็น O บวกทั้งสองอันทุกคน แล้วก็มี O ลบอีกนี่ขนาดยังไม่ได้ evo นะ มันจะอัพไปอีกแบบขั้นกว่าอีกอะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับทุกคน วันนี้นะก็มาปั้นสองตัวละครนะ ซึ่งก็คือมีตัวที่สมหวังหนึ่งตัวนะ ก็คือตัวของคิมสันเนาะทุกคน คิมสันเนี่ยผมสมหวังเลยนะ คือแบบว่าเป็นตัวที่ปั้นได้เกือบสุดเหมือนกันทุกคน ได้แค่ buff O มานะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นแบบว่า triple S หมดเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าผมมีกุญแจเหลือเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะไปสุ่มเพิ่มเติมมาเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่สุ่มแล้วอาจจะหาแบบตัวใหม่ปั้นอีกทีนึงอะไรเงี้ยที่มันติด meta แบบอันดับหนึ่งจริงๆอ่ะทุกคน ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันเนาะว่าตัวไหนเนี่ยติด meta อันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็อีกตัวนึงเลยคือที่ผมปั้นมาได้นะทุกคน ก็ได้มาประมาณนี้ ก็มีสองตัวแหละที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็คือมีตัวนี้อ่ะที่ปั้นแบบว่า stat แบบพร้อมๆเลย แต่ว่า buff อันนี้ trait ไอ้ตรง buff นิสัยเนี่ยมันไม่พร้อมเท่าไหร่นะทุกคน อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ใช้ตัวนี้แทนนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น buff ที่ถือว่าดีใช้ได้นะทุกคน buff ลดเงินนะ แล้วก็มี stat ก็โอเคอยู่ พอได้เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นตัว support ก็ไม่ต้องแบบว่าเก่งมากก็ได้นะ แต่จริงๆก็อยากให้มันได้ buff ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไงทุกคน อืม นั่นแหละ แต่มันไม่ได้นะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน ยังไงแล้วเนี่ยก็ใครที่ไม่ตามผมนะฝากกดติดตามด้วยละกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that